สวัสดีค่ะ พบกับช่องเจ๊อ๋อย หอยใหญ่มื้อนี้นะคะเจ๊อ๋อย หอยใหญ่ได้บักม่วงค่ะพี่น้อง ตามต้นคลิปละจ้า มาเลยจ้าบ่เว้าหลายยายห่าง โอ้ยมื้อนี้วินหลายเขาก็เลยสิได้กิน อะไรแก้วิน หูละถ้าใส่ซ้อนมันเสียงดังต้องใส่ตะเกียบ สมพ่อยูทูบเบอร์ส่วนมากเขาเจ้าสิใส่อุปกรณ์ที่ทำจากไม้หงอยก็เลยมานั่งโอ้เวลาตัดต่อมันเสียงดังเบิ่งเบิ่งเบิ่งตะเกียบ เห็นบ่พี่น้อง เฮ้ย เออลืมลืมลืมอันหนึ่งอันนอ นี่จ้า ของโปรด เจ๊อ๋อย หอยใหญ่ใส่ลงไปเหรอคะพี่น้อง เห็นไหมคะ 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 เอื้อเอื้อ เป็นไดคะ เป็นไดคะ ตาแซ่บบ่จ้าตาแซ่บบ่จ้า มาจ้า ถึงขั้นเตรียม บักม่วงนะคะเบิ่งดูหน่วยใหญ่ๆเบิ่งจ้าเฮาก็เฮ็ดเป็นเส้นเป็นเส้นแบบนี้ล่ะพี่น้อง เป็นได เป็นไดคะยายอ๋อยเก่งบ่พุ่นน่ะเบิ่งดูนี่พี่น้องป้องไป อยากกินก็ต้องเฮ็ดล่ะเนาะแต่โชคดีเมืองไทยอยากกินหยังก็ได้กินพี่น้องป้องปาย เฮ็ดละจ้า เบิ่งดูนี่หน่วยหนึ่งได้หลายบ่พี่น้องได้หลายคักบ่ หลายจ้าหลาย เพาะซอยหอมเป็นแว่นเป็นแว่นนะจ๊ะ ขั้นตอนการเฮ็ดนะคะปรุงน้ำยำนะคะ ใช้น้ำตาลมะพร้าวเด้อพี่น้อง น้ำตาลมะพร้าว ลงไปนะจ๊ะ ผงนัวผงวิเศษนิดนึงจ้านิดเดียว ตามด้วยนะจ๊ะสูตรอันนี้สูตรเจ๊อ๋อย หอยใหญ่ด้วยจ้ะใส่ข้าวคั่วจ้ะ อันนี้จ้ะ บักพริกนะคะมาเท่าไหร่ก็ใส่ลงเท่านั้นนะจ้าบักพริกจ้า จ้า น้ำปลานะคะน้ำปลา น้ำปลา จ้า คนทุกอย่างให้เข้ากันนะจ๊ะ จ้า เป็นไดจ้าพี่น้องป้องไปน้ำลายแตกน้ำเจ๊อ๋อย หอยใหญ่ไป เป็นจั่งซี้ละจ้ะ จ้าได้น้ำน้ำยำเหนียวเหนียวแต่แม่อ๋อยว่า น้ำลายไหลเขาก็เอาค่ะเอาบัก พระเอกลงไปนะคะบักม่วงจ้าบักม่วง หอมแดงจ้าหอมแดง เสร็จแล้วก็คนนะคะพี่น้องป้องไป อืม เป็นไดคะน้ำลายแตกบ่จ้าน้ำลายแตกบ่ สูตรนี้สิเป็นสูตรน้ำปลานะคะเดี๋ยวอีกสูตรหนึ่งก็แค่เราก็ใส่ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกันนะจ้าเติมแค่น้ำปลาร้าลงไปก็สิได้สูตร ปลาแดกนะจ๊ะ จ้า เรียบร้อยจ้าเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โต๊ะนะจ๊ะเป็นไงจ้ายั่วๆจ้ายั่วๆจ้า มาจ้ามาโอ้ย แต่แซ่บขนาดเด้เนี่ย อืม อร่อยมากๆ แล้วจะติดใจ <laughs> อืม มะม่วง อืมแซ่บ อันฟานเป็นแว่นบางๆเจ๊อ๋อย หอยใหญ่ก็เคยเฮ็ดแล้วเฮ็ดแบบนี้ก็แซ่บคือกันพี่น้อง เฮ็ดง่าย โอ้ใส่ตะเกียบไม่ได้ซดน้ำหูละใช้ซ้อนใช้ซ้อนไม่ค่อยสิได้ซดน้ำ องุ่นดอง อืม แซ่บ อาหารแก้วินจ้ะพี่น้องจ๋า แม่ป้าพรทิพย์มามา <laughs> อืม ครับ หอมยัง อร่อยมาก ฉันรักเมืองไทย <laughs> อร่อย อืม ครับ อร่อยมากๆ แซ่บหลาย อืม อร่อยมากเลย อืม มะม่วงในภาษากลาง ภาษาอีสานคือบักม่วง ท่านฝรั่งเขาเอิ้นมันหยังคะ แมงโก้ และอีโต้ล่ะจ๊ะ โอ้ มีด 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 อีโต้ <laughs> คนละอย่าง คนละอย่าง ตลกละยายอ๋อย เจ้าตลกละ อร่อยมาก อืม เป็นไงสิหมดพี่น้อง อืม แซ่บหลาย เป็นหยังมาบ่ต้องสืบเลย มะม่วงจานนี่ละจ้าพี่น้องจ๋า เอ้ย เป็นไดคะ เป็นได เจ๊อ๋อย หอยใหญ่คำนี่สวดขนาด กินคำใดก็แซ่บตามนั่น แซ่บ หมดเท่านั้น ตอนนี้อยู่สวนเป็นหน่วยน้อยๆละ เดี๋ยวสิพาไปกินอยู่สวนเลย กินจากต้นเลย <laughs> ติดไว้ก่อน ติดไว้ก่อน เดี๋ยวมันใหญ่ใส่ได้แล้วสิพาไปกินเด้อพี่น้องเด้อ อืม อืม แซ่บหลาย อืม ถาดบักใหญ่สิหมดละ <laughs> อืม อร่อยมากๆแซ่บหลาย อืมนะ โอ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ดเออเออลืมน้องข้างบ้านแล้วฮอนี่มาให้เบิ่งเบิ่งเด้อเขาจะเอาแล้วฮอนี่มาให้ เอามาโซ่ เจ๊อ๋อยเจ๊อ๋อยว่าซั่น หนูห่อข้าวต้มมาฝากเจ้าก็เลยโอ้ยกินโซ่แล้วเนี่ยแล้วอุตส่าห์กินฮอด <laughs> เพิ่งเผ็ดเพิ่งเผ็ดบักม่วง ข้าวต้ม ข้าวต้มโคมพี่น้อง ภาษาไทยข้าวต้มมัดว่าซั่นทางอีสานข้าวต้มโคมนี่เรา น้องก็ดีดี เฮ็ดหยังก็มาต้อนยายพุ่นน่ะพี่พี่น้องข้าวเหนียวใหม่ บักกล้วย พุ่นน่ะพุ่นน่ะเบิ่งโอ้ แซ่บ กินแล้วก็แซ่บ อืม ใส่บักกล้วย ใส่บักถั่ว อืม แซ่บหลาย <laughs> อืมหมดล่ะ ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กิ้งกิ้งกิ้งให้ยายอ๋อยนำเด้อ เจ๊อ๋อย หอยใหญ่ลาไปก่อนแล้วนะ ขอบพระคุณค่ะ จุ๊บ